ครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ เจ้าของตรอ.อุ่นใจและก็ ร้าน อุ่นใจประกันภัยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตรอ.อุ่นใจสาขา ทุ่งสะเดาครับอำเภอแปลงยาว สาขานี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแยกไฟแดงอำเภอ แปลงยาวนะครับ ก็ เส้นที่มาทาง หนองไม้แก่นครับเส้นนี้ วันนี้นะครับวันนี้ก็จะ เอารถของลูกค้า Honda Civic Honda Accord คันนี้ Honda Accord คันนี้ไป ตรวจสภาพและก็โอน ที่ขนส่งจังหวัดครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมรถแล้วก็เช็ค ข้อมูลของรถกันนะครับ วันนี้ก็จะพา มาดูว่าเราต้องจัดเตรียมรถเตรียมเอกสารอย่างไรที่จะไป เอารถไปตรวจโอนที่ขนส่งครับผม อันนี้ คันนี้ก็เป็น Honda Accord จดทะเบียนปี 2534 นะครับ ก็ เก่าแล้วเราก็ดู เลขตัวถังเลขเครื่องแล้วก็สีลักษณะ ตรงไหม ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้าย นี่ครับ สีรถ โอเค ส่วนเลข ตัวถังและเลขเครื่องนะครับ ทำไปเลย <laughs> ตรงนั้นแหละ ไปเอาเดี๋ยวเอาคันนั้นเลย สำหรับเลขตัวถังของรถคันนี้ก็อยู่ที่กระจังหน้าตอนในนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เราก็ตรวจเช็คดูว่าตรงไหม สำหรับเลขเครื่องยนต์เลขเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้ ร้อนๆเนี่ยครับ ก็ตรวจเช็คว่าตรงไหมสำหรับรถคันนี้ สำหรับเรื่องความพร้อมของรถนะครับ เราก็ อย่าลืมเช็คให้ดีนะครับ โดยเฉพาะ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟหรี่อันนี้เราต้องเช็คให้ติดทุกดวงนะครับ แล้วก็ กระจกหน้า กระจกหน้าครับ อย่าให้แตกอย่าให้ร้าวครับผม ถ้าไม่งั้นก็จะตรวจสภาพไม่ผ่านแล้วก็จะ เสียเวลาครับผมทำให้ เราต้องเอารถไปแก้ไข แล้วก็มาตรวจใหม่ ครับผม อันนี้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ก็ต้องไปตรวจ แล้วก็แจ้งย้ายเข้าที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับคันนี้ มาถึงที่สำนักงานขนส่งแล้วครับ ก็เป็นฝ่ายตรวจสภาพรถครับตอนนี้ก็ รถก็มาถึงแล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับ เอกสารที่จะไป ต่อทะเบียนรถให้ลูกค้าด้วยพอดีเลยวันนี้ ครับผม ก็ทั้งเอารถมาตรวจแล้วก็เอาเอกสารมาต่อทะเบียนครับ มาต่อทะเบียนนี้ผมก็มาทุกวันนะครับสำหรับ ที่ตลออุ่นใจของเราก็ เอาเอกสารมาต่อทะเบียนรถให้ลูกค้าทุกวันครับ ก็ เดี๋ยวก็ผมต้องเข้าไปติดต่อข้างในแล้วครับ ข้างในนี้จะถ่ายไม่ได้นะครับผม ผมก็อันนี้ก็อยู่ข้างนอก กำลังจะรอคิวเอารถ เข้าไปที่ช่องตรวจสภาพของขนส่งครับ นี่ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับผม กรเจ้าของตลออุ่นใจสาขา ตอนนี้เรามีอยู่ 3 สาขานะครับอำเภอสนามชัยอำเภอแปลงยาว และก็ ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าครับ ก็ขอเชิญเข้ามาใช้บริการตรวจสภาพต่อทะเบียน โอนรถ แจ้งเปลี่ยนสีแก้ไข รถเสริมแหนบเสริมเพลา โอนย้ายทุกจังหวัดครับเราก็พร้อมบริการ ตรงนี้จะได้ใกล้ๆบ้านของเรานะครับ เราก็ใกล้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นได้เลยครับ สำหรับผมนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม <laughs> อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลงไว้ในคอมเมนต์ ได้เลยนะครับ ผมอยากจะ เรื่องโอนรถเรื่องเอกสารเรื่อง เอกสารหายเล่มรถหาย ต่อไปก็จะแต่จริงๆอ่ะในช่อง YouTube ของผมก็มีนะครับสำหรับคลิป เรื่องต่างๆ แต่ผมก็ทำไว้นานแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะได้อัปเดต เรื่องใหม่ๆเข้ามาด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ